มาดิจ้าเดีเ๋ยวฉันเจอนายสมศิลป์แพงงามบ้านเลข20หมู่บม1บ้านโคกสมุนนอกตำบลแก่งลมอำเภอสว่างนีเวศวงกลุ่มจากสารตะก้าพลาสติกจ้าอาชีพเสริมนายได้จากตะก้าพลาสติกจ้าอะไรเป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้พมมัฒนาอาชีพของตนเองครับไอ้ <ทะ S 1> <า>ก็เมื่อก่อนก็อาชีพเสริมเ,เ,เราก็อยากจะมีอาชีพเสริม,ม,มแล้วก็ฝึกงานอาชีพ พอฝึกไปมาฝึกไปฝึกมามันก็มีรายได้ได,ด,ดีก็ติดใจก็ทําได้ทุกวันนี้แหละอาชีพของคุณทรงปอชุมชนอย่างไรคะอาชีพที่ต่อชุมชนคืนไอไอ้ขยายขยายให้ชุมชนกลุ่มกลุ่มให้มีอาชีพกลุ่มจักสารให้มีอาชีพในในชุมชนแต่ละแต่ละคนส่งเสริม คุณแม่เคยเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาอย่อย่างเดียวก่บงานนี่ยคะไม่เคยเจอมันก็ไปไรืเอยไม่เคยเจอไม่เคยเจอสำหรับคนที่ต้องการหาจุดักผ่อกอยากทำงานอาชีพนี้คือต้องพัฒนาเออคือเริ่มจากไหนคะอยากสนใจเออถ้าสนใจก็มาหาแม่แล้วแม่ฝึกให้ถ้าสนใจกินสึดให้ทุกอย่างเออทักษะ หรือวคิดที่สำคัญต่อความสำเร็จในยุคปัจจุบันของคุณแม่นะคะที่สารตะการอะไรที่แบบในตลาดเขาเ,ออเขาเรียกว่าให้เกษตรตลาดที่ที่สั่งคุณแม่ทำเยอะๆที่อเดอร์เยอะอ๋อทุกวันนี้ก็มีลายดอกพิกุลแล้วก็กระกาโทนขาวสินค้าเออที่เขาต้องการเยอะๆทุกวันนี้แล้วราคาคับคุณแม่ราคาก็ถ้าสีขาวอย่างงี้น,นะเราก็ส่งไว้แล้วแปดสิบบาท ไปละแปดสิบบาทโล่งส่งเฉพาะโทนสีขาวคนสีขาวมีมีรูปแบบอื่นไหมคะมีก็เออไม่เป็นไรค่ะนีมีราคานี่ตามโทนสีโทนโทนสีขาวลายไอ้นี่ก็ใบละร้อยใบละแปดสิบราคานี่ตาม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 สีตามตสีตามรูปรูปของตะกร้ารูปแบบของตะกร้ารูปแบบของตะกร้าใบเล็กใบใหญ่ตามตามคงใช่ใช่ใช่คุณแม่คะจุดสนใจ ลูกค้าเนี่ยพี่สามสะกาววอะไรคะหมายถึงว่าเออเป็นแรงดึงดูด้กทำไมทำจากสีหรือว่าแบบเรื่องลายมันก็มันก็มันก็ไม่ใช่ว่าเจอเรือลายหรือสีมันก็ขึ้นอยู่กับ็กไหนคนที่คนคนใช้สัรด้วยจ้าแล้วคนคนที่คนที่ทำเหมือนแม่นี่ พูดด้วยทักษะแบบให้เขาติดใจเราบ้างการค้าขายให้เขาสนใจเรายังไงเขาจะมาสนใจเราเราต้องทําให้ได้ตรงสุดตรงนี้ลูกล้กเราก็เออเขาสนใจในอาชีพเราทำอยู่นะจ้่แล้วเราก็คาพูดคําพูดเราก็เราเสริมไปแล้วให้เขารักเราแล้วชอบเราชอบสินค้าเราอย่างนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณจ้า